ครับ สวัสดีครับ แฟนเพจ เอฟ ซี ทุกคนครับ มื้อนี้จะมา ลวกเห็ด มันได้หลายๆครับ บ่กินบ่หวาดบ่ไหว เกิดเห็ดหยังก่อนตานี่
เห็ด เห็ดไข่
เห็ดไข่ เห็ดไผ เห็ดไข่ เอา ลวกไว้กินครับ ไปไต่มา ไปซื้อมาจากตลาดแหน่ ไปไต่เองแหน่ ครับ
มันจะมุนเอาอันนั้นไปตากให้หน่อย
เอามือเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ ลวกไว้ครับ เขาเอิ้นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะครับ ลวกไว้
จะใส่
ลวกไว้ครับ เสร็จแล้วก็ไปแช่ในช่องฟรีซ ส่งไป พี่น้องไทยกรุงเทพเขาสิเอาไป ไปแกงไปหยังครับ เขาเอามาจากช่องฟรีซครับ อันนี้เบิ่งในทีวีดอก บ่เคยไปดอก บ่เคยไปส่งให้ลูกลูกค้าทางกรุงเทพดอก เฮ็ดไป ถนอมอาหาร เหมือนปลาครับ ถ้าปลามีเยอะก็ทำเป็นปลาร้าปลาแดกปลาหยังก็ว่าไปนะครับ เห็ดมีหลาย กินบ่ทัน เห็ดหยังนี่ เห็ดปวก เห็ดปวกก็มีครับพี่น้อง พู้น ป๊าด มันซ่อนให้วะ พู้น เอ้า เยี่ยวเยี่ยวไว้เยี่ยวไว้ เห็ดไข่ ลวกลงไปได้นี่ มันอ่อนบ่ มันอยู่กันบ่ ลวกเสร็จ เอาใส่ถุง เอาไปแพ็คในช่องฟรีซ กินได้เป็นเดือนครับ หรือเป็นปีพุ่นล่ะ เขาเอิ้นหยังก็ เขาเอิ้นการถนอมอาหาร เอาพ่อเพิ่น เพิ่นนอก นอกน้ำร้อน ก็นอกน้ำร้อน ต่อไปจะเป็นนอก เอาไปนอกน้ำ นอก นอกช่องฟรีซเลยครับ อยู่ได้เป็นเดือน คือกว่าเราจะเอามาแกงมาต้มมาป่น แล้วแต่ไผจะมักแบบใด ค่อยๆจับครับเอา เฮ็ดให้บ่ได้เฮ็ด โอ้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้แต่แต่อีหลี เอาแตะข้างหน้าก่อนนี่ล่ะ เป็นการถนอมอาหารครับ กินบ่ทันกินบ่พอ บางบ้านบ้านหม้องฝนก็บ่ตกครับพี่น้อง เห็ดก็บ่มีเด้ดง มันต้องมีดงตั่ว ป่าชุมชน ผู้ใดมาเก็บก็ได้ครับ บางบ้านก็ห้ามมีข้อห้ามว่าบ่ให้เข้ามาบ่ให้หยังมันห้ามบ่ได้ดอกครับ การหากินหาอยาก มันต้องต่ออำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ พี่น้องจากพู้นสารคามก็มา มาหากินหา ป่านี่ก็สิแถวบ้านหนองผือแถวบ้าน อำเภอ เกษตรวิสัยก็มาหาเก็บ บ่ห้ามดอกครับ เพิ่นไปไต่เอาตั่วครับผมก็ไปไต่เอาคือกันไต่เอาแถวตลาดนี่ล่ะ ผมตื่นบ่ทันดอกครับ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก็พอนะครับเนาะ ว่าการถนอมอาหารเป็นแบบใด มื้อหลังผมจะไปเก็บให้เบิ่ง ครับ มื้อนี้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับกดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ